สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาแปรรูปตะลิงปิงกันนะคะ บ้านใครปลูกไว้เยอะแนะนำเลยค่ะ กับเมนูตะลิงปิงแช่อิ่มอบแห้ง บอกเลยว่าอร่อยแล้วก็ทานเพลินมากๆ ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับตะลิงปิงคร่าวๆกันก่อนค่ะสำหรับตะลิงปิงเขาก็จะเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ เนื้อจะกรอบๆแล้วก็ฉ่ำน้ำคล้ายๆกับมะเฟืองเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะนิยมทานคู่กับกะปิหวานหรือว่าน้ำปลาหวานประมาณนี้นะคะ โดยวันนี้แอดใช้ตะลิงปิงอยู่ที่ 700 กรัมนะคะ คือหามาได้เท่านี้จริงๆค่ะ บ้านใครที่ปลูกแล้วให้ผลผลิตได้เยอะๆ แนะนำให้ทำทีละเยอะๆได้เลยนะคะ จะได้คุ้มค่าคุ้มเวลานะคะ ก็นำมาตัดตรงขั้วออกนะคะ หรือว่าใครจะตัดตรงท้ายด้วยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะสะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะคะ จากนี้ก็นำไปแช่แข็งไว้สัก1คืนค่ะ ให้ตัวตะลิงปิงของเราแข็งทั่วทั้งผลนะคะ เมื่อตะลิงปิงของเราแข็งดีแล้วนะคะ ก็ให้เอาออกมาตั้งละลายไว้ค่ะ ตัวน้ำเปรี้ยวที่อยู่ในผลของตะลิงปิงเขาก็จะค่อยๆซึมออกมานะคะ นี่ค่ะน้ำตะลิงปิงที่ได้ก็จะออกมาเยอะแบบนี้เลยนะคะ จากนี้เราก็จะนำมากรองเอาน้ำออกค่ะ ขณะที่กรองก็แนะนำให้หาทัพพีมากดๆให้น้ำที่ยังคาอยู่ในลูกออกมาด้วยนะคะ พยายามรีดน้ำออกมาให้ได้เยอะที่สุดค่ะ ลักษณะผลตะลิงปิงที่ได้เขาก็จะเหี่ยวๆแบนๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนน้ำที่ได้เพื่อนๆสามารถนำไปต้มกับน้ำตาลแล้วก็ทำเป็นเครื่องดื่มแทนก็ได้นะคะ ส่วนของเนื้อตะลิงปิงเราก็จะนำมาผสมกับน้ำตาลทรายค่ะ โดยเราจะใช้น้ำตาลทรายอยู่ที่ 150 กรัมก่อนนะคะ ก็คลุกผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำไปตั้งไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวแค่พอให้น้ำตาลทรายละลาย ได้แล้วก็ยกลงจากเตานะคะ แล้วก็ปิดฝาหมักแช่อิ่มตะลิงปิงไว้สัก 1 วันแล้วก็ 1 คืน หรือเป็นเวลาประมาณ 24 ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบเวลาก็มาชิมดูนะคะ ว่าผลตะลิงปิงของเราที่ได้มีความหวานเพียงพอหรือยังนะคะสำหรับส่วนตัวผลตะลิงปิงที่ได้เขาก็จะยังมีความเปรี้ยวมากไปหน่อยนะคะ ก็จะเติมน้ำตาลเพิ่มไปอีก 100 กรัมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้น้ำตาลเข้ากันกับตะลิงปิงก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลละลาย แล้วก็เป็นการฆ่าเชื้อไม่ให้ตัวตะลิงปิงของเราบูดแล้วก็เสียด้วยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายแล้วก็ปิดแก๊สนะคะ ยกลงจากเตาปิดฝาหมักแล้วก็แช่อิ่มตะลิงปิงไว้อีก 24 ชั่วโมงค่ะ ท้ายสุดเราก็แช่ตะลิงปิงมาครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันก่อนนะคะ ให้ดูเนื้อตะลิงปิงค่ะ ใสน่ากินมากๆเลยนะคะ สำหรับรสชาติก็ได้แล้วนะคะ เขาก็จะมีความเปรี้ยวนำแล้วก็หวานตามนิดๆนะคะ จากนี้เราก็จะนำมากรองเอาน้ำเชื่อมออก แล้วก็สะเด็ดน้ำเชื่อมไว้สักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ได้แล้วก็นำไปอบหรือว่าตากแดดได้เลยค่ะ ส่วนตัวก็จะใช้วิธีการอบด้วยเครื่องอบผลไม้นะคะ ก็ใช้งานง่ายไม่ต้องง้อแดดที่สำคัญอาหารของเราก็ไม่ต้องตากฝนด้วยค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้อีกทีนึงนะคะ ได้แล้วก็เปิดเครื่องอบเลยนะคะ โดยเราจะอบที่ 50-60 องศาเซลเซียส จนกว่าตัวตะลิงปิงของเราจะแห้งค่ะ ส่วนตัวก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมง ตะลิงปิงของเราก็แห้งดีแล้วค่ะ ตัวสีเขาก็จะมีความคล้ำขึ้นสักเล็กน้อยนะคะสำหรับรสชาติที่ได้ก็จะมีความเปรี้ยวนำแล้วก็หวานตาม เนื้อหนึบ ทานเล่นหรือว่าทานแก้ง่วงได้ดีมากๆเลยค่ะ บ้านใครที่มีเยอะๆก็อย่าปล่อยให้ร่วงทิ้งนะคะ ลองเก็บมาทำเมนูนี้ดูค่ะ ท้ายนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ